ในที่สุดเท่ากับตื่นแล้วเนาะ โอเคกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Resident Evil 7 นั่นเอง และมื้อนี้เนี่ยเขาเล่นในแบบของ demo มีชื่อว่า The Beginning House นั่นเองเนาะซึ่งเขาตื่นมาเขาก็ได้รับภารกิจหนึ่งคือออกจากบ้านหลังนี้ ตอนนี้เขาตื่นมาในสถานที่แห่งหนึ่งเนาะนั่นก็คือบ้านร้างนะโอ้เหมือนจากห้องเก่ากับหัวมัน บ้านร้างสำใดเนาะตัวนี้มีอันนี้ ตัวนี้มีจดหมายเขียนว่า I shall stamp against the stone ฉันจะอัดหน้านายใส่กับหิน นี่ถ้าแปลตรงๆเป็นแบบนี้เลย เอาว่าจดหมายมันนี่ก่อนเนาะตัวนี้ก็จะมีทีวีซ่าๆแล้วก็มีเครื่องเล่นเทปแต่เราบ่มีเทป นี่แหละปัญหา มีเปียโนให้เล่น ตึ้ง ดีจะมาทำนิ้วตัวเอง ตื่นมาเขาก็ต้องได้สำรวจห้อง นี่ตรงนี้ เจอคันโยกแล้ว เป็นบอลไข่ที่ลับเนาะถ้าเขาไข่ออกมาปุ๊บเขาก็เจออันนี้ ถ้าทุกคนยังงงว่าเป็นอย่างเขาคือจื้อดีแทบ เขาเบิ่งวิธีเล่นจากคนอื่น โอ้อันนี้ก็แปลกกับตัวเองนะว่าเป็นอย่างตัวเองคือเอาลงซ่าใช่เพราะว่า เขาหาเกม ที่อย่างอื่นมาเล่นนี่กาโอ้ส่วนทุกคนหาเกมที่อยากเล่นได้อย่างอีดอน ตอนนี้เขาก็ลองเล่นแบบ demo กันก่อนเนาะก่อนเขาจะไปเล่นพระแท้ โอ้ เสียง sound เนี่ยได้ใจอีหลีเว้ย เหมือนในหนังบ้านผีสิงสินี่ อู้ dummy finger เศษนิ้ว อู้ โอ้สภาพบ้าน ห้องครัว นี่คือห้องครัว อ๋อ มีเศษเส้นผม มีห้าอย่างอู้เต็มไปเลย โอ้จะอย่าง โอ้แมลงสาบ โอ้นี่เป็นอย่างนี้ สตูเน่า หกปันหังหนูนี่ แล้วนี่มี อู้อีกา อู้ศพอีกาเนาะ แล้วในตู้เย็นเดี๋ยวล่ะ ตู้เย็นเนี่ยเป็นศูนย์รวมของแบคทีเรียเลย โอ้โห สภาพนี่ มันจะสภาพตู้เย็นนะ ฮู้เลยว่ากลิ่นเป็นจั่งใดหั่น อุ๊ย ประตู ประตู โอ้ พระเจ้า โอ้ ตับไตไส้พุงวัว มา เห็นเบิดเลย อู้ ชะแลง ตุ๊กตานี่ บ่มีกระแจ เราต้องหากระแจเนาะ เราได้อันตัดโซ่แล้ว เราก็เอามาตัดอันนี้ นี่ได้เครื่องเล่นเทปแล้ว เราก็เอาไปใส่ ห้องครัวนี่บอกเลยว่าเบิ่งสภาพบ่ได้เลย หุ่น เบิ่งแหม อาหารเน่า มีหนอนอีหยังจืเบิด นี่ หนอนยูยี อุ้ย เห็นเป็นโตเลย อุ๊ย เสียงหยัง ไปเบิ่งหลังชั้นเทิงก่อน เฮ้ย เพดานเป็นฝ้าว่ะ นี่ ตึ๊ดเข้าให้ กดปุ๊บก็จะมีคันไดลับซ่อนอยู่ นี่เปิดออกมาแล้ว ห้องนี้แน่นอน ห้องนี้มีหยังวะ เศษรูป โอ้ เป็นรูปเฮลิคอปเตอร์เนาะ Are they watching you from the helicopter? ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีกาโลโก้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นำ ได้แล้ว มีลูกปืนให้อีก อันนี้ โอ้ มีมือ ในมือนี่เขาเอามาผสมกับอันนี้ เอาไว้ให้หยังวะ ชี้สิวะ เอาไว้ให้หยังก็บ่ฮู้เลย แต่ว่าเฮานั่นได้เทปมาแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอาเทปไปเล่น เฮาจะเอาเทปไปเล่นก่อน เฮ็ดท่าเซ็กซี่เนาะ โอ้โหย เครื่องเล่นเทปอยู่ห้องนี้ เออ นั่น ทีวีเปิดเอง ใส่เข้าไปตึ๊บ
Boo.
บู
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
เอาคนนี้มาจากไหนเนี่ย
Hey, I only work with professionals.
ฉันทำงานกับ professional เท่านั้น นะ
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
นายหลักใช้เสียงดีล่ะ
I don't want to repeat of Amarillo.
ฉันอยากจะพูดซ้ำ เหมือนครั้งก่อน
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR.
นั่นมันเมื่อมา2 ปีที่แล้วนะ ฉันไม่สน ADR หรอก
This new guy? I'm not feeling it.
นี่เด็กใหม่
Again? Just don't be surprised if we have to make a change.
ฉันมีแผนแล้วนะ คิดเอาอีกแล้วเหรอ
New plan.
มีแผน ใหม่
We'll walk through the inside first,
เราจะเข้าไปข้างในก่อน
then we shoot the intro.
แล้วเราจะถ่าย intro เอาไว้
Just like we always do. Just
มันทุกๆ ครั้ง
try to say the show's name this time, okay?
ตอนนี้เราจะ พูด
No problem.
ชื่อรายการด้วย มันมี ปัญหา
Tonight on Sewer Gators,
คืนนี้พบกับ
another worthless fucking show.
รายการบ้าบอปัญญาอ่อนคอแตะอะไรไม่รู้
Happy?
Ecstatic.
<laughs> ซาบซึ้งจริงๆ ว่ารายการล่าท้าผีอันเนี้ย อ้าว
Are we rolling?
พร้อมนะ
All right, let's go.
ไป let's go เฮ้ย
Get out of the way.
หลีกทางหน่อยสิ ก็ให้มือโปรเฮ็ด <laughs> มันล็อกนี่
It's locked.
ถีบเข้าไป
After you.
นายก่อน เฮ็ดอย่างกับผู้เก่งแต่เจ้าของบ้านเลย
So, why are we in hell this time?
ทำไมเรามาที่นี่ล่ะ
Do you ever prep? What's the prep?
คุณเคยเตรียมตัว ไหม
Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
จะมีปัญหาอะไรแล้ว ก็แค่บ้านร้างอย่างหลังนึง บ้านผีสิงหรือเปล่าเนี่ย
Fuck me. I was an anchor, you know?
โอ้ให้ตายสิ
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
ว่าไงนะ
Nothing.
ไม่มีอะไร
What's the story, Andre?
แล้วเป็นไงเหรออังเดร
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
เป็นบ้านร้าง ที่ครอบครัว
The usual.
หายไป
How long did you say this place has been abandoned?
มันร้างมานานแค่ไหนแล้ว
3 years.
3 ปีแล้ว โอ้โหกลิ่นสุดยอด
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing.
แล้วเฮเบอรี่โจและครอบครัวหายไปเหรอ
Not hillbillies, the Bakers.
ไม่ใช่เฮเมรี่
Jack and Marguerite Baker.
ครอบครัวเบเกอร์ แจ็คและมาร์กาเร็ตเบเกอร์
They were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas.
แล้วก็มีแต่ข่าวว่าลูก
Bad seed, apparently.
ชายลูคัสและอกตัญญูของเขาหายตัวไปด้วย
Ah, shit!
เอ้าให้ตายสิ
I knew I should have worn my good shoes.
ไม่น่าใส่รองเท้าสวยๆมาที่นี่เลยอะ
Oh, shit.
โอ้
Glad I had my shot.
เราได้ช็อตแล้ว
Although, this would make a great backdrop.
โอเค ตัวนี้เป็น background ที่ดี นะ
Andre, what do you think?
อันเดรคิดว่าไง
Andre?
อันเดร
Andre!
อันเดร
Andre!
อันเดร
Clancy, you see where Andre went?
คลาซี่อันเดรอยู่ไหนเนี่ย เขาตามหลัง มาติดๆอะไรนี่ว่าอะไรเนี่ย
Where is he? Unfucking believable.
ไม่น่าเชื่อเลย อ่ะ
This is the last time I work with that guy.
มันจะเป็นครั้ง สุดท้ายนะที่จะทำงานกับ
I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy,
มันนะ มันมา ชอบมาหายเลย ยังไม่ตัดกล้อง นะในคลาซี่
you stick with me.
เราจะอยู่กับฉัน อันเดรอยู่ใส่วะ เฮ้ย
What the fuck was that?
เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ
Did you hear that?
แกได้ยินไหม จะเปิดให้หรอ
Andre?
อันเดร
Where the fuck is he?
แกอยู่ไหนเนี่ย
Andre, where are you, man?
อันเดรแกอยู่ไหนพวก อันเดรหายตัวจากกับผี โอ้ ขนลุกสู้เลย
What the hell?
นี่อะไรอ่ะ ดึงจึ๊บ
You gotta be fucking kidding me.
แกต้องรอฉันเล่นแน่เลย
All right, new deal. We find Andre and we go.
โอเค ความคิดใหม่
I mean, fuck this show.
เราจะหาอันเดรก่อนแล้วเราก็ไปจากที่นี่ อันเดรอยู่ไหน มีขั้นไต่
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
นายไป ก่อน ต้องมีคนถ่ายข้างล่าง
So,
มันต้องมีคนถ่าย ฉันลงไปด้วย
you first.
นายไปก่อนเลย ก่อนจะไป ขอไปอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา ก่อนเขาจะพาตากล้องไปนี่นะ เขาขอไปสำรวจอันนี้ก่อนเด้อ รีเทิร์นมาที่เดิมเนาะ นี่เขาลืมมาเบิ่งอันนี้ นี่ แล้วเขาเอามาเฮ็ดอันนี้เนาะ บ่มีหยัง แต่เขาเปิดไว้ก่อน เพราะว่าเขาไปเบิ่งของคนอื่นมาเล่นแล้ว มันสามารถจะมี ขวานอยู่ในห้างเนาะ พวกแก๊งล่าท้าผีเนี่ยจะเห็นอย่างบ่ฮู้เรื่องเลยอันสองคนนี่นี่ โอเค เดี๋ยวเขาจะเข้าคลานลงไปเลยเด้อ ค่อยๆย่าง
What do you see?
ลงมาห้องแล้ว
What is it?
แกเจออะไรไหม เฮ้ยแคลซี่โอ้มันนั่นอันเดร อันเดรบอก อันเดร โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันเดรถือเจาะปากตาย โอ้ต่อหน้ากล้องอีก มีคน โอ้ช่วยด้วย เฮ้อ ตัวนี้ เปลี่ยนคำใหม่ I saw dash you against the stone เนี่ย ฉันอยากจะอัดหน้าแกใส่กับหิน เปลี่ยนจากคำว่ามัน ให้กลายเป็นโต you เดี๋ยวมันจะเริ่มมีเซอร์ไพรส์ขึ้นมา นี่ มา คนไหนเข้ามาเลย เจ้าขวัญจามเธอเลยนี่ เฮ้ย ขึ้นทางเทิงเนาะ ห้องนี้ ห้องได้กระแจอ่ะ อ๋อยัง นี่ตีอย่างนี้เลย แล้วลูกปืน กระแจ ตัวนี้อีก ฟันหุ่นได้อยู่อ่ะ ตอนนี้รู้สึกมือไม้สั่นเลยนี่ นี่มาวันนี้ นี่มาห้องนี้ ห้องลับ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ ฟันอะไรเนาะ เขาจะเอาอันนี้ โอ้ นี่ เฮ้ยเอ้ย นี่ โอ้ออกไปแล้วออกไปออกไป อ๋อ เฮ้อ ห้องนี้ อันนั้น Back door key เฮ้ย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  คนคนนั้น เฮ้ยเฮ้ย เสียง มีเสียงไม้อะมันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว เฮ้ยกูตื่นตื่นตื่นโอ้ย ห้องนี้ห้องนี้ ขันเข้าไป
Welcome to the family, son.
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเราเอ็นน้อง
Still.
แข็งใจไว้เดี๋ยวฉันจะปล่อยนาย เอ้า ฮะ
We gotta get the hell out of here.
มันกำลังมา มันต้องออกไปจากที่นี่ ข้างหลัง ข้างหลัง อ้า เต็มเต็ม เต็มจอ เต็มเต็มหน้าเลย โอ้ย ที่นี่ถึงขั้นเป็น demo แล้วนี่นะโอเคสำหรับคลิปนี้เรากะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะมีเขาก็เห็นภาพติดตาแล้วตอนท้ายนะ เข้ามาภายมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ช่องของเรานำเด้อแล้วมาเจอกันใหม่ในภาคเต็มของเราเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเมื่อใดเขาจะเล่นให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเขาน่าจะสัญญาว่าเขาจะเล่นแน่นอนแต่มื้อนี้เขากะขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีทุกคนบ๊ายบาย